มืดแล้วนะครับ <laughs>
ครับ
ขวาเลย
ขวาเลยใช่ไหมครับ
ขวาเลย
ไม่รู้ทางจริงนะแถวนี้ผมไม่เคยมา
ครับ ไม่ยากหรอกตรงนี้
ถ้าไปผมไปไอ้สี่แยกบางนาผมออกซ้ายใช่ไหมครับ
เอาไปทางนี้ดีกว่า
ออกไปทางนี้เหรอถ้าสี่แยกบางนา
สี่แยกบางนามันไปตรงนี้มันต้องไป ลักไก่ตรงนู้น เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาแล้ววันนี้มืดฮะคันนี้ Isuzu 1.9 4 ประตู เจ้าของรูปหล่อ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับหุ่นนักกล้ามเลยแหละ สวัสดีครับเสี่ยชาลวุฒิแล้วกันนะผมไม่แซงซ้ายเลยครับ ใส่เต็มเหนียวเลย เคยขนาดไหนเอาให้ยิ่งกว่าหน่อยก็ได้แล้วลอง
ลอง
ลองแตะจับอาการดูก่อนดิ เป็นไง
ได้ได้
ฮะ รู้สึกไหม
มันไม่ทิ่มเหรอฮะมันอยู่แบบ
มันดึง
มันดูดอ่ะมันไม่ทิ่มเหมือนเดิม
ครับ
ถ้าเกิด
มันจะ
เดิมๆนี่มันจะทิ่มอ่ะ
หัวจะทิ่มเลย
มันเบรกมันจะทิ่มไอ้นี่มันดูดลงอ่ะ
ครับ อันเนี้ยส่งไปเลยอันนั้นเดี๋ยวสะพานเดี๋ยวเราเบรกขาลงสะพาน ส่งไปเลยครับ มีมอไซค์เราออกขวานิดๆไว้ก่อนเผื่อมันจะแทรกซ้าย เบรกครับ เป็นไง โอ้โหเลยเหรอ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ฮะ
แต่ว่ามันยัง
มัน
อ่า
อันนี้เรามายังไม่ถึง8 กิโล
ครับผมมันยังคล้ายๆมันยังไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่
อันนี้ผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าแล้วก็ข้างหลังใส่ดิส
คิดว่า
ผ้าเบรกเป็นนักเดโปหน้าหลังเลย ลองใหม่ฮะ เอาเต็มเหนียวเลยนี่ยังแบบยังกักๆอยู่เมื่อกี้เท่าที่ เป็นไง
อันนี้เห็นชัด
ชัดเลยนะ
เพราะว่ามัน ค่อยๆดูดลงมันดูดลงแต่มันไม่หัวทิ่ม มันข้อดีคือตรงนี้คือมันสามารถทำให้เรา
Control ได้
control รถจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหักหลบอุบัติเหตุได้
ได้ครับ
ชอบเลยครับตรงนี้
ชอบเลยนะ
ครับ
สมกับที่คิดไว้ไหม
ใช่ฮะตอนแรกผมก็คิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละถ้าเกิดไม่ได้แบบนี้ก็คง
ต้องถอดออก
ใช่ ใช่ฮะเพราะว่า
<laughs> ต้องถอดออก <laughs>
ก็ดูมานานนะผมก็ดูมานานดูมานาน
เอาเดี๋ยวเราหาไอ้ตรงที่มัน
ก็รอแค่เวลาที่จะมาดูมาทำเฉย
เดี๋ยวเราลองหาจุดที่มันมีทราย จุดที่มีทรายเพื่อจะลอง ABS ของเดิมมันจะ ABS เราจะรู้สึกแต่ข้างหน้า
ครับ
เดี๋ยวเราดู ตรงไหนที่มันไหลทางเนี่ยฮะมีแล้วเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น เนี่ย อ่ะมันทำน้อยกว่าของเดิม แต่มันแม่นกว่ามันทำแล้วหยุดมันของเดิมมันทำแล้วไม่หยุดมันไหลเลยใช่ไหม
อืม อืม
มันทำแล้วมันแบบหน้าทิ่มปุ๊บมันไปยาวเลย
ใช่
เอาเดี๋ยวเราไปอีกหน่อยหนึ่งลองอีกทีฮะเอาแรงๆเลย สวัสดีครับเสี่ยธีรวัฒน์เอาอีกทีนึงเนี่ย เป็นไงครับ
มัน
มัน
คือ
ถนนมันต่างศักกันนะ
รถ ใช่รถ คือปกติเนี่ย มันจะต้องมีท้ายออกนิดนึงอ่ะ แต่นี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันเหมือนกับเรา เบรกแล้วค่อยๆดูดลง
ครับ
แล้วก็ไม่หัวทิ่ม อันนี้คือโอเคเลยฮะ
เดี๋ยวเรา ใต้ต้นไม้อะฮะเรายูเทิร์นไอ้วงยูเทิร์นตรงเนี้ย เนี่ยฮะเบียดซ้ายเยอะๆก็ <coughs> หลายๆคนเขาก็บอกว่าเอ้ยใส่ดิสระวังนะเดี๋ยวมันจะหมุนจริงๆแล้วมันกลับกันเลยป่ะ
ใช่ใช่
มันกลับกันเลยนะ ไอ้ที่ไม่มีดิสเนี่ยแหละจะหมุนใช่ไหม
ใช่
พอมีดิสสี่กลับไม่หมุน
เนี่ยฮะต้องการอยากได้ feel นี้อะฮะ
ครับสวัสดีครับ เสนิพลสวัสดี อนุชัยสวัสดีครับเสี่ยมนัส ก็ feel นี้ คิดไว้แต่แรกว่ามันต้องเป็นแบบนี้แสดง
ครับผมต้องการแบบโดดๆแบบนี้อะฮะ
ว่าต้อง ขออภัยนะต้องกดลงหน่อยไม่งั้นไฟจะเข้าหน้า <laughs> คือไม่ผิดกับที่คิดไว้ทีแรก
ครับ ถ้าจะให้ดีผมถ้าจะให้ดีนะ คือถ้าเปลี่ยนจานหน้าได้อีกนะมันก็จะโอเคมากขึ้น
แต่อันนี้มันผ้ามันยังไม่เต็มนะใช้ดูก่อนถ้าหากว่าไอ้นั่นเดี๋ยว ผมทำได้
ครับผม
<laughs> ไอ้ข้างหน้ามันไม่ใช่ปัญหา
ก็คือมาลอง feel นี้ก่อน
ครับ
ลอง feel นี้ก่อนเพราะว่า ชุดหน้าเนี่ยเวลาทำมันก็ต้องใช้เวลาอีกเพราะผมมาสายมากมาช่วงบ่าย
มาบ่าย
ครับ
ก็เลยเสร็จค่ำหน่อย
ครับผม
<coughs> วันนี้ก็ทำไปหลายคันอยู่ <laughs> ไม่ค่อยแน่นนะ
คือ
วัด
ผมเข้าใจว่า การทำเบรกเนี่ยเพื่อความปลอดภัยไงฮะ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
เห็นตัวเล็กผมมาเมื่อกี้เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยหัวหน้าช่างนะ
ครับ รอ
<laughs> ไปเลยลองดูอีกทีนึงหลังว่าง
<laughs>
สะพาน ขาลง เบรกครับ มันลงให้เราเห็นเลย มันเกาะเนินลงเลยอ่ะ
มัน อืม
มันไม่เหมือนกับของเดิมของเดิมนี่หน้าทิ่มเลยนะถ้าอยู่ระหว่างเนินอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ไอ้นี่
แล้วก็แล้วจะมีเอียดเลยนะ
มีล้อ
เอียดเอียดเลยนะแต่นี่
ใช่ใช่
มันค่อยๆดูดลง
ของเดิมมันไม่มีเอียสอะมันแตะไปนี่
ใช่ชอบเลย
ABS ทำงานแล้วก็
ครับ
ไถเลย อย่างกับพวก
นี่ต้องบอกว่าผมแค่ ชุดสเต็ปเริ่มต้นนะฮะยังขนาดนี้นะต้องแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็มาลองดูได้นะครับ
ครับ ครับ มีรถให้ลองขับ
ใช่ฮะ
มีรถให้ลองขับด้วย ของเรา
เนี่ยคือตอนนี้คิดว่า ถ้าคือกรุงเทพอะนะเวลาเราขับรถเนี่ยมันก็ต้องมีค่อยๆกระเถิบไปจี้ท้ายจี้อะไร
อืมอืม อืมอืมอืม
ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจหน่อยว่าเราสามารถที่จะ
เลี้ยงเบรกอะไรได้เรา control มันได้อืม
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ เพราะว่าเบรกกระทันหันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอาอยู่
อันนี้มัน ครับ
แต่ก่อนนี่ มันไถอ่ะ
ไถเลยไถยาวด้วยอืม
มันไถอะฮะมันไถ มันเบรกไม่อยู่อ่ะ
ครับ
ไอ้ที่เอียดน่ะมันเหมือนไอ้คิดว่าอยู่น่ะมันไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ฮะเอียดคือไหล
เอียดน่ะมันไหลอะ
<laughs> อืมอืม
แต่นี่มันไม่เอียดแล้วก็
มันอยู่
มันอยู่อะ
อืม
นี่คือความแตกต่าง คุ้มค่าครับ
คุ้มนะ
ครับ
ไม่ผิดหวังนะอืมอืม
ครับ ครั้งหน้าคงจะมาเปลี่ยน
ไว้สั่งกันเอาไว้สั่งมา
ชุดหน้าเอา ไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ค่อยแนะนำเป็น
ครับผม
เอาปั๊มไอ้เนี่ยฮะ Fortuner
ครับ
ปั๊ม Fortuner
ไอ้เมื่อ กี้นี่ผมไอ้นี่นะผมเหยียบคลัตช์เบรกอยู่
อ่าอ่า
เพราะปกติเนี่ย การเหยียบคลัตช์เบรกเนี่ยมันเป็นการเบรกที่ไม่ถูกวิธีมันจะทำให้รถไหลไปด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่ทำให้ไม่มีแรงฉุดของเครื่องยนต์แต่เมื่อกี้ผมลองเหยียบคลัตช์ดู
อ่า อ๋อครับ
ไม่มีอะไรแบบนั่นเลยก็คือดูดลงปกติ
อืมอืม ขาเบรกเป็นไงฮะ
ขาเบรกเนี่ย
แข็งขึ้นหรือว่าเหลวขึ้นหรืออะไร
คือ ความรู้สึกผมนะมัน ด้วยความที่มันเบรกอะแล้วมันดูดอะมันทำให้ มีความรู้สึกที่ขาเบรกว่า ทำงานเร็วแบบทำงานแบบ
ซ้ายฮะ
อืม
คือแบบคล้ายๆว่าพอแตะนี่มันเหมือนกับพร้อมที่เราจะรับ มันพร้อมที่จะรับคำสั่งแล้ว
ใช่ครับ
ซ้าย คือ มันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะมันขาเบรกมันจะเหมือนกับเราไม่ต้องใช้แรงกดเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นนุ่มไปเลย
ใช่ฮะ
นุ่มนวลแต่หนักแน่น บางคนก็ใส่รองเท้าแตะขับนะผมบอกให้เอาลองถอดดูแล้วก็เอานิ้วโป้งแตะๆดู
อ๋อ
<laughs> คิดว่าอยู่ไหม
อันนี้ไม่รู้นะครับผมไม่
จะลองดูไหมล่ะ
ลอง
<laughs>
<laughs> จริงๆไม่ถนัดครับ จริงๆเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้นผมว่าคนเราควรใส่รองเท้า เราควรใส่รองเท้าผ้าใบหรืออะไรในการขับรถมากกว่าคือเป็นสิ่งที่ถูกวิธี
ใช่ใช่ ครับ รองเท้าผ้าใบมันจะมีรองเท้าขับรถโดยเฉพาะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ครับที่เรา คนทุกคนนะฮะที่เข้า มีขับรถเนี่ยไปเติมปั๊มน้ำมันต้องได้น้ำ นี่ผมแนะนำเลยว่าอย่าทิ้งน้ำไว้ข้างหลังคนเบาะคนขับ เพราะว่าเวลาเบรกเนี่ย
มันวิ่งมาข้างหน้า
มันสามารถวิ่งลอดมาใต้เบาะคนขับแล้วไป กดตรงนั้นแทนที่เราจะเบรกได้กับเบรกไม่ได้
ครับ ผมทิ้งไว้ข้างนี้ข้างคนนั่ง
ใช่ฮะแต่บางทีมันก็เกิดเหตุได้นะเราไม่รู้ฮะเราไม่รู้ของพวกนี้
<laughs> ครับ
แต่ตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าเบรกเราโอเคแล้ว เราก็
ใส่ข้างหลังเปลี่ยนผ้าเบรกข้างหน้า แล้วก็สายถักหนึ่งชุด สายนี้มองไม่เห็นมืด
มองไม่เห็นเลยนะฮะ
ครับ เนี่ยสายนี้ มืดแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยว ดูส่วนประกอบรถหน่อยก็ได้จอดข้างนอกนี่ก็ได้ฮะไม่เป็นไร เนี่ย ท้ายรีโวเนี่ย ตรงนี้ก็ได้โอเค เนี่ยแหละ เดี๋ยวเขามาเช็คอีกทีหนึ่ง ขอบพระคุณครับที่วางใจ ครับ พาโดธรรมดาครับไม่มีอะไรพิเศษ ข้างหน้าเดิมครับเปลี่ยนผ้าเบรกเป็นเน็กเตอร์โป ครับ ขอบพระคุณครับทุกท่านเป็นแคปโฟตัวเตี้ย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสงสารผมเถอะ